สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบังบอกบอลหรือบังทอล์กบอลครับวันนี้อยู่ผมอีกเช่นเคยครับโมฮัมหมัดอาฟาหรือบังอาสวัสดีครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลวัน อังคารนะครับวันนี้วันอังคารเนาะวันอังคารที่ ยี่สิบหกนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ใกล้เข้าสู่ในช่วง สิ้นเดือนแล้วนะครับ เพิ่งผ่านคริสต์มาสมาเนาะท่านผู้ชมนะครับใกล้จะปีใหม่แล้วอีกไม่กี่วันนี้นะครับก็อย่าลืมครับ กดติดตามกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนและพบกันพบกับคลิป ทัศนะจากผมบังอาแบบนี้ทุกวันนะครับได้เวลาประมาณช่วงบ่ายแบบนี้แหละนะครับจะลงคลิปนะครับก็ฝากติดตามด้วยก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้คริสต์มาสไม่ได้ให้ไว้นะครับแต่คืนก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับให้ไว้สองคู่วันที่เชลซีเตะเจอกับวูฟนะครับก็ให้รองวูฟแล้วก็ให้ต่อเฟเนบาเช่นะครับบิ๊กแมตช์ของตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเฟเนบาเช่เปิดบ้านพบกาลาตาสรายนะครับเกมนั้นก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมนะครับก็ยกไปหนึ่งคู่แล้วก็กินเต็มหนึ่งคู่นะครับฟุตบอลก็ยังถือว่าบวกต่อเนื่องท่านผู้ชมครับส่วนคืนนี้ นะครับโปรแกรมฟุตบอลอย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าวันนี้วันอังคารที่หกค่อนข้างน่าสนใจหลายคู่ครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนท่านผู้ชมครับคู่แรกเป็นเกมพบกันระหว่างนิวคาสเซิล นะครับเจ้าบ้านวันนี้เตะที่เซนต์เจมส์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ พาไปดูผลงานก่อนครับคู่นี้นิวคาสเซิลครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับก็ตกรอบ ยู ซี แอล เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะกลับมาโฟกัสกับเกมลีกเป็นหลัก นะครับแล้วก็คาราบาวนี่น่าจะเข้ารอบแล้วน่าจะเข้ารอบด้วยเนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับสำหรับนิวคาสเซิล ในลีกเองครับฤดูกาลนี้แข่งไปสิบเจ็ดนัดนะครับชนะไปเก้าแพ้ไปเจ็ดนะครับขณะที่ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ครับทีมท้ายตารางอันดับสิบเจ็ดนะครับแข่งสิบแปดนัดแพ้ไปสิบท่านผู้ชมครับส่วนผลงานการพบกันคู่นี้ต้องบอกว่านิวคาสเซิลไม่เคยแพ้ฟอเรสต์ที่เซนต์เจมมาก่อนนะครับอย่างน้อยก็แค่เสมอครับ ส่วนผลงานปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าดีเนาะท่านผู้ชมนะครับยิ่งที่เซนต์เจมเนี่ยยิ่งผลงานดีนะครับ ห้าเกมล่าสุดนะครับอ่าคร่าวๆนะห้าเกมหลังสุดนี่ แพ้ไปสามท่านผู้ชมนะครับแต่สามเกมอ่าสามในห้าเกมนั้นเป็นเกมที่ออกไปเยือนทั้งสามเกมเลยท่านผู้ชมนะครับที่พวกเขาแพ้ส่วนใหญ่นะมักจะเป็นเกมเยือนท่านผู้ชมครับแต่ถ้าเราดูเกมที่เซนต์เจมส์นะครับนิวคาสเซิลค่อนข้างเล่นดีแล้วก็ แทบไม่มีเสมอไม่มีแพ้ด้วยท่านผู้ชมนะครับเป็นการชนะรวดทั้งหกเกมติด ที่เซนต์เจมส์นะครับวันนี้เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ผลงานล่าสุดก็ไม่ได้ ต้องเรียกได้ว่าแย่ท่านผู้ชมค่อนข้างฝืดนะครับห้าเกมหลังสุดนี่แพ้ไปสี่เสมอไปหนึ่ง นะครับคู่นี้เทียบกันแล้วก็ เอ่อฟอเรสช่วงหลังนี่ก็เสียประตูเยอะนะครับเกมรับไม่ค่อยดีนะครับแน่นอนว่าที่เซนต์เจมส์นิวคาสเซิลน่าเล่นกว่าอยู่แล้วท่านผู้ชมนะครับส่วนนักเตะวันนี้ก็ค่อนข้างพร้อมนะสามตัวรุกแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็มิเกลอเมรอน นะครับตรงกลางมีดิวรี่ฮอลอ่าขออภัยครับเลวิสฮอลนะครับบรูโน่กิมาไรแล้วก็ไมเล่ นะครับวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงครับเลวิสไมเล่นะครับเพราะว่านักเตะตัวหลักๆจริงๆมีโจเอลลิงตันไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่านะครับจามาลาสเลสนี่ อาจจะมีอาการเจ็บบาดเจ็บ นะครับในเกมที่แพ้ลูตันทาวนะ แต่ก็ยังดีครับที่ได้สเวนบอตแมนกับฟาเบียนแชร์ตัวหลัก กลับมานะครับก็แบ็กสองข้างครับลิฟดาเมโตกับคีรันทิปเปียแล้วก็โกยังเป็นมาตินดูราฟกาคนนี้โป๊ปยังเจ็บอยู่นะขณะที่ฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสามตัวรุกวันนี้นำทัพโดยคริสวูดนะครับมอร์แกนกิฟไวอีแลงกาแล้วก็ฮัสซันโคดอยนะครับเด็กเก่าเชลซีนะก็ย้ายมาจากก่อนหน้านี้อยู่โรม่าท่านผู้ชม นะครับอยู่เชลซีก่อนแล้วย้ายไปโรม่าแล้วก็ย้ายกลับมานอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับลีกอังกฤษนะ ส่วนไตไตโวอวดิยีนี่ยังเจ็บอยู่แล้วก็วิลลี่โบลี่ครับเซนเตอร์โดนแบนด้วยวันนี้นะครับ วิลลี่โบลี่โดนแบน นะครับก็คงจะ เกมรับอาจจะดูหลวมหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีวิลลี่โบลี่อย่างที่ผ่านมานะครับ เพราะจริงๆวิลลี่โบลี่ก็ถือว่าเป็นตัวแบกเกมรับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องผู้เล่นบางก็ยังมองว่าฝั่งอาจจะมีผู้เล่นฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บเซตนี้มาตั้งแต่แชมเปี้ยนส์ลีกแล้วตั้งแต่บอลก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรียกได้ว่า ในส่วนผู้เล่นเนี่ยก็ยังยกให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับนักเตะตัวหลักยังอยู่นะอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับคอลัมวิลส์อ่ะคอลัมวิลสันท่านผู้ชมนะครับตัวรุกนะมิเกลเมรอน นะครับอะไรพวกนี้ที่เป็นตัวรุกท่านผู้ชมนะครับแอนโทนีกอร์ดอน แล้วก็เซนเตอร์ถึงแม้ว่าจะมาลาสเลสจะไม่พร้อมวันนี้นะครับก็ยังดีที่ได้ฟาเบียนแชร์กับสเวนบอตแมนกลับมานะครับก็ยังถือว่าน่าเล่นกว่าวันนี้สำหรับเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ส่วน เรท นะครับวันนี้เรทคงจะ น่าจะเสมอคู่นี้คิดว่านะท่านผู้ชมอ่าขออภัยไม่ใช่เสมอดิคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะเป็นต่ออยู่ณตอนนี้นะครับก็เชียร์เจ้าบ้านครับคู่แรกคืนนี้ครับนิวคาสเซิล เต็มเวลาเต็มเกม ท่านผู้ชมนะครับคู่แรกวันนี้ไปดูกันต่อคู่ที่สองท่านผู้ชมครับคู่ที่สองนี่เป็นเกมพบกันระหว่าง เบอร์ลี่นะครับเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของลิเวอร์พูลครับหงแดงคืนนี้ นะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับอยู่อันดับสิบเก้าของตารางนะครับแข่งสิบแปดนัดแพ้ไปสิบสามท่านผู้ชมในลีกขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลครับอันดับสองรองจ่าฝูงนะครับแข่งสิบแปดนัดชนะไปสิบเอ็ดนะครับแพ้ไปเกมเดียวผลงานถือว่ายอดเยี่ยมครับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้สถิติการพบกันในถิ่นเบอร์ลี่นะครับเรียกได้ว่าไม่เคยชนะลิเวอร์พูลเลยนะครับนับตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด นะครับจนจนมาปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยชนะนะครับ ปีล่าสุดที่เจอกันเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนะครับแพ้ทั้งไปทั้งกลับเลยท่านผู้ชมรวมสกอร์แล้ว สามศูนย์ นะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลผลงานดีกว่านะแม้จะเตะในบ้านของเบอร์ลี่ก็ตาม นะครับเบอร์ลี่ฤดูกาลนี้ผลงานค่อนข้างฝืดท่านผู้ชมอยู่อันดับที่เก้าอ่าขออภัยครับสิบเก้านะของตาราง นะครับเล่นในบ้านแปดนัดในลีกล่าสุดนี่ชนะเกมเดียวครับคือเกมที่ถล่มเชฟฟิลด์ ห้าศูนย์ ครับทีมท้ายตารางเหมือนกันนะ แล้วก็เจอทีมใหญ่นี่แพ้หมดนะครับแพ้อย่างน้อยคือสองประตูท่านผู้ชม นะครับในบ้านมาเจอลิเวอร์พูลที่ต้องบอกว่าผลงานกำลัง ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังเก็บเก็บคะแนนนะครับแย่งชิงจ่าฝูงอยู่กับอาร์เซนอลนะครับก็สลับกันเป็นจ่าฝูงนะ อาร์เซนอลเนี่ยเ เกมที่แล้วนี่บังไม่แน่ใจนะว่า แพ้หรือชนะนะครับแต่ก็กำลังแย่งกันอยู่นะปัจจุบันนี้อาร์เซนอลขึ้นจ่าฝูงนะครับคะแนนน่าจะห่างกันแค่แต้มสองแต้ม นะครับในพรีเมียร์ลีกนะเพราะฉะนั้นคิดว่าลิเวอร์พูลยังต้องเน้นในส่วนคะแนนนะครับห้านัดล่าสุดโดยรวมนะครับของลิเวอร์พูลก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับแพ้เกมเดียวนะครับส่วนเกมเยือนเอง ห้านัดหลังสุดนี่แพ้ไปสองครับชนะไปสอง นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่ลิเวอร์พูลนะครับมีแพ้แซงกิลุสนะครับเกมยูโรป้านัดสุดท้ายนะครับที่พวกเขาเล่นแบบ ส่งเยาวชนลงเยอะนะครับ rotation ทั้งแผงทั้งสิบเอ็ดตัวจริงครับแล้วก็มีเสมอแมนซิตี้ นะครับแพ้ตูลูสในยูโรป้าท่านผู้ชมนะครับนอกนั้นก็ถือว่าในลีกก็ถือว่าเขาทำได้ดีอยู่นะฮะสำหรับลิเวอร์พูลครับไม่แพ้ใครเลยนะมีแพ้แค่สเปอร์นัดเดียว นะครับเล่นในลีกทั้งอ่าทั้งหมดหกเกมหลังสุดนะครับแล้วก็สองเกมล่าสุดนี่ชนะรวด ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดีกว่าอยู่แล้ววันนี้ นะครับเทียบกันแล้วเบอร์ลี่จริงๆเบอร์ลี่อ่ะถ้าดูความน่าเล่นครับเบอร์ลี่น่าเล่นกว่านะในส่วนราคาที่เป็นรองวันนี้นะครับแต่บางมองว่าถ้าลุ้น รองนะครับบางว่าสู้ต่อดีกว่าเพราะว่าในส่วนนักเตะลิเวอร์พูลในลีกเองเขาเน้นด้วยนะครับวันนี้จัดนักเตะมาค่อนข้างอันตราย นะครับล่าสุดหลุยส์ดีอาร์ต เจ็บไปหรอในเกมเสมอกับอาร์เซนอล นะครับเกมล่าสุดที่เสมออาร์เซนอลนะไม่รู้ว่าหลุยส์ดีอาร์ตเจ็บไปไหมท่านผู้ชม นะครับมีมีข่าวบอกว่าหลุยส์ดีอาร์ตเจ็บ นะครับถ้าดีอาร์ตเจ็บวันนี้ก็คงจะเป็นกักโปท่านผู้ชมกักโปซาร่านูนเยสนะครับกลางก็ได้กาเฟนแบกกลับมาแรนกาเฟนแบกวาตารุเอนโดนะครับโดมิกโซบอสไลคู่เซนเตอร์เป็นคู่เดิมครับฟานไดคู่โกนาเต้นะครับแบ็กเป็นโกเมสกับทรันอาโนนะครับซิมิการ์เจ็บ โหตัวเจ็บตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะเนี่ยสำหรับทางฝั่งลิเวอร์พูลนะ ตัวเจ็บค่อนข้างเยอะครับ แต่พูดถึงกองหน้าแล้วมันยังใช้ได้อยู่นะกักโปซาร่าอาจจะใช้นูนเยส เป็นปีกนะครับแล้วมีทางเลือกอย่างเบนโดกอะไรพวกนี้ท่านผู้ชม นะครับเบนโดก กลางก็มีโซบอสไลเอนโดกาเฟนแบกก็คงใช้เซตนี้แล้วก็มีทางเลือกอย่างเคอร์ติสโจน นะครับที่ผลงานช่วงหลังฟอร์มกำลังดีนะ ก็เหมือนเดิมครับส่วนฝั่งเบอร์ลี่ครับวันนี้คู่เซนเตอร์ครับเป็นคู่เดิมเลยนะครับจอร์แดนเบเยอร์คู่ดาราโอแชร์ นะครับเป็นคู่เซนเตอร์นะวีตินโย ฟูลแบ็กขวาทางซ้ายเป็นชาลีเทเลอร์ครับ นะครับตัวรุกวันนี้มีโจสบราวฮิลเบิร์กแซนเดอร์เบิร์กครับ ไลอาฟอสเตอร์ นะครับแล้วก็เซอร์กีอับดูนีท่านผู้ชมนะครับเป็นตัวรุกของเบอร์ลี่วันนี้ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันคู่นี้ถ้าส่วนตัวครับชอบลิเวอร์พูลนะ แต่เรทจะแพงไปไหมนะครับคู่นี้เราต้องมาดูนิดหนึ่งท่านผู้ชม นะครับ สำหรับวันนี้ลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่ ประมาณต้องยิงสองลูกท่านผู้ชมต้องชนะสองลูกนะครับแต่ก็ยังเชียร์ลิเวอร์พูลครับคิดว่าทีมอันดับมันห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลวันนี้ นักเตะ บางก็มองว่ามันยิงได้ทุกตัวนะโซบอสไล นูนเยสก็มีโอกาสปลดล็อกนะครับนูนเยสกักโปซาร่านี่ก็ยิงได้สม่ำเสมออยู่แล้วนะครับวันนี้อาจจะ ยิงสักซาร่าสักประตูหนึ่งนะครับแล้วก็ไปที่กักโปหรือว่านูนเยสคนละประตูหนึ่งนะครับก็ถือว่ายังยังมีโอกาสกว่านะครับกว่าเบอร์ลี่ในบ้านนะให้ต่อลิเวอร์พูลแล้วกันครับวันนี้เต็มเวลาเต็มเกมนะครับไปดูต่อคู่ที่สามครับ คู่ที่สามครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่ผลงานกำลังดีเลยในช่วงในช่วงนี้ครับ แมนยูในลีกนะครับอยู่อันดับแปดของตารางนะฮะแข่งสิบเจ็ดนัดชนะไปเก้าแพ้ไปแปดนะครับขณะที่แอสตันวิลล่าผลงานฤดูกาลนี้ครับในยุคของอูไนอเมเร่ค่อนข้างดีนะครับแข่งสิบแปดนัดชนะไปสิบสองแพ้ไปสามท่านผู้ชมนะครับอยู่อันดับสามของตารางนะครับผลงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นยังไงบ้างคู่นี้นะครับ แอสตันวิลล่าต้องบอกว่าไม่ค่อยบุกไปชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเท่าไหร่สักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะครับแต่ก็ คู่นี้ต้องบอกว่าปีนี้ถือว่าเป็นนัดแรกที่ได้ดวลกันท่านผู้ชมนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่จบด้วยการแพ้ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับในลีกนะ หนึ่งศูนย์ ท่านผู้ชมนะครับฤดูกาลนี้ก็อาจจะ ในยุคไหนมันก็เปลี่ยนไปเนาะท่านผู้ชมนะครับยุคนี้แมนยูถือว่าต้องบอกว่าเป็นรองทางฝั่งของแอสตันวิลล่าในช่วงนี้จริงๆนะผลงานด้วยผลงานห้าเกมล่าสุดครับแมนยูชนะไปเพียงแค่เกมเดียวคือเกมบิ๊กแมตช์นะฮะที่เปิดบ้านเอาชนะเชลซี สองหนึ่ง นะครับแล้วก็นอกนั้นมี แพ้ไปสามเสมอไปหนึ่งครับในศึกแดงเดือดที่ดวลกับลิเวอร์พูลส่วนใหญ่เวลาดวลทีมใหญ่นะครับแมนยูถือว่าทำได้ดีนะท่านผู้ชม นะครับวันนี้จะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนในบ้านนะครับก็ต้องลุ้นกันนะขณะที่ผลงานของแอสตันวิลล่าห้าเกมล่าสุดครับมีแพ้ไปอ่าขออภัยครับไร้พ่าย ชนะสามเสมอสองท่านผู้ชมนะครับแล้วก็เกมเยือนถือว่าไม่ได้แย่ด้วยนะครับสี่เกมหลังสุดนี่ห้าเกมหลังสุดที่แพ้ไปเกมเดียวนะครับคือเกมบุกไปเยือนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนอกนั้นชนะสองเสมอสองครับ จริงๆคู่นี้บางว่าสูสี นะครับด้วยผลงานการเล่นแล้วแมนยูมันพลิกได้ตลอดเวลาเจอทีมใหญ่ๆนะครับอย่างเจอเกมบิ๊กแมตช์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ยิ่งเจอแอสตันวิลล่าด้วยนะครับวันนี้แมนยูเองก็ต้องเน้นคะแนน นะครับดูแล้วนะผลงานในช่วงหลัง คู่นี้ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าน่าเล่นกว่าจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยผลงานช่วงหลังแมนยูไม่ค่อยดี นะครับแข่งไปห้านัดหลังสุดห้านัดล่าสุดโดยรวมเนี่ยแพ้ไปสามแพ้ไปถึงสามนะครับชนะแค่เกมเดียวท่านผู้ชม นะครับแต่ก็ถือว่า ในบ้าน ยัง ยังมีมาตรฐานที่ดีอยู่นะครับในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับล่าสุด สี่นัดล่าสุดครับชนะไปสอง นะครับสี่นัดล่าสุดนี่ชนะไปสองแพ้ไปสองนะแพ้สองเกมล่าสุด ล่าสุดที่แพ้บอร์นมัธคาบ้านด้วยใช่ไหมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นคู่นี้ ส่วนตัวบังนะบังว่า ไปดูที่นักเตะแล้วกัน นะครับแต่ส่วนตัวนี่ยังชอบไปที่ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าอยู่นะครับผลงานปัจจุบันมันดีกว่าจริงๆนะ สำหรับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัวรุกวันนี้ก็ได้นำทัพโดยบรูโน่เฟอร์นัลนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็รัสมุสฮอยลุน นะครับมีคริสเตียนอีริกเซนเป็น ปีกขวานะครับก็ได้กลับมาแล้วด้วยนะครับคริสเตียนอีริกเซนนะครับแต่ตัวหลักอย่าง เมาส์นะครับลิซานโดมาร์ติเนสคาซิเมโลนะครับแม็กควายยังเจ็บอยู่นะ ตัวหลักนะครับแต่ก็ยังแต่ก็ล่าสุดนี่มีข่าวว่าราเฟลวารานต้องเช็คฟิต นะครับเช่นเดียวกับแอนโทนีอองโทนีมาเซียลนะครับก็ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่นะท่านผู้ชม นะครับแต่ตัวหลักอย่างแรดฟอร์ดนะครับวันนี้ก็ยังพร้อมใช้งานครับแรดฟอร์ดอีริกเซนแม็กทอม คอบบี้ไมนูนะครับจอห์นนี่อีแวน นะครับแล้วก็ตัวรุกรัสมุสฮอยลุน เป็นหน้าเป้าวันนี้นะครับรัสมุสฮอยลุนบรูโน่เฟอร์นันเดสอีริกเซนแล้วก็แรดฟอร์ดขณะที่ฝั่งของแอสตันวิลล่าครับคู่เซนเตอร์ คู่เซนเตอร์นี่บางไม่แน่ใจว่าปอลสตอเรสพร้อมใช้งานหรือยัง นะครับก็ต้องรอเช็คในเรื่องของความเรื่องของความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับเปาตอเรสนะครับ หรือไม่ ก็คงจะต้องใช้เคมองลองเล่ นะครับเด็กเก่าบาซ่าเซนเตอร์เซนเตอร์แบ็กตัวเก่าตัวเก่งตัวเก่าจากบาซ่านะครับก็ย้ายมาแอสตันวิลล่านะเคมองลองเล่คู่กับเดียโก้คาร์ลอส แอชลีมีแอชลีคอนซ่าโมเรโนนะครับเป็นวิงแบ็กเป็นฟูลแบ็กสองข้าง นะครับส่วนเจคอบแรมซี่ก็ได้กลับมาเหมือนกันท่านผู้ชมเจคอบแรมซี่นิโคโลซานิโอโล นะครับได้กลับมาดักลาสลุยจอห์นแม็กกินครับบูซ่าเดียบี้แล้วก็โอเล่วักกินเป็นหน้าเป้าครับ ก็ถือว่าค่อนข้างอันตรายนะโกเป็นเอมี่บัติเนสด้วยโกจอมกวนนะ ก็คู่นี้ ให้ คู่นี้บางยังชอบแอสตันวิลล่านะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะวัดกันแล้วยังชอบที่แอสตันวิลล่าครับ คิดว่า ไม่แพ้เป็นอย่างน้อย นะครับไม่บุกไปแพ้เป็นอย่างน้อยที่โอลด์แทฟฟอร์ดวันนี้ก็ชอบไปที่แอสตันวิลล่าครับในเรท เสมอ เต็มเวลาเต็มเกมนะครับอ่าปิดท้ายกันด้วย แชมเปี้ยนชิพอังกฤษท่านผู้ชม นะฮะวันนี้ไปดูที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับบิ๊กแมตช์สักคู่หนึ่งนะครับเมื่อวานอ่าเมื่อวานก็เมื่อวันก่อนนี่เราดูบิ๊กแมตช์คู่เลสเตอร์อ่าไม่ขออภัยครับคู่ลีดกับอะไรแล้วนะบางจำไม่ได้ นะครับคู่ลีดกับอะไรที่ชนะ สี่ศูนย์ นะนะครับเราวิเคราะห์บิ๊กแมตช์คู่วันนั้นเรากินเต็ม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะวิเคราะห์บิ๊กแมตช์กับอีกหนึ่งอีกหนึ่งทีมครับเป็นเกมระหว่างฮิปสวิชทาวน์ นะครับรองจ่าฝูงณปัจจุบันนี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ท่านผู้ชมครับคู่นี้ลงสนามเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับไปดูผลงานกันนะครับฮิปสวิชทาวน์อยู่อันดับสองตารางนะครับจากการแข่งฤดูกาลนี้ครับยี่สิบสามนัด ชนะไปถึงสิบหกนะครับแพ้ไปแค่สามเกมส่วนฝั่งของเลสเตอร์ครับผลงานจ่าฝูงแน่นอนว่าต้องเก่งเก่งกว่าดีกว่าอยู่แล้วนะครับยี่สิบสามนัด ชนะไปสิบเก้าแพ้ไปสามเกมครับ ส่วนผลงานการพบกันคู่นี้เจอกันครั้งล่าสุดครับย้อนไปกับย้อนไปปีสองพันสิบสี่ นะครับและปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่นะท่านผู้ชมย้อนกลับไปทั้งหมด เกือบอ่าเป็นสิบ ประมาณสิบปีอ่ะท่านผู้ชมนะครับปีสองพันสิบสี่ใช่ไหมสองพันสิบสี่ที่เจอกันทั้งครั้งล่าสุดนะครับในช่วงที่เลสเตอร์ยังเล่นอยู่ที่ในแชมเปี้ยนชิพ นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ก็เจอกันเกือบสิบเอ็ดปีนะท่านผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าฮิปสวิชทาวน์ถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านดีนะครับแต่อย่างที่คือมีเกมที่แพ้ในบ้านคือเกมที่ดวลกับฟูลแลมในคาราบาวครับนะครับแล้วก็ตกรอบโดนฟูลแลมบุกไปเอาชนะถึงในบ้านเลย สามหนึ่ง ตกรอบครับ โดนนำก่อน สามศูนย์ ด้วยท่านผู้ชมนะครับส่วนเกม ในบ้านหลัง สาม สี่ อ่า สี่นัดหลังสุดนี่ชนะไปสามครับแต่ก็เสียประตูคืนทุกนัด บางว่าฮิปสวิชทาวน์เนี่ยกองหน้าดีนะแต่กองหลังยัง ยังเสียประตูง่ายไปหน่อย นะครับขณะที่เลสเตอร์ปีนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมท่านผู้ชม นะครับผลงานทั้งเหย้าทั้งเยือนยิ่งห้านัดล่าสุดนี่ชนะรวดครับ ชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยท่านผู้ชมเลสเตอร์ แล้วก็ยิงประตูได้เยอะด้วยนะครับเกมรับก็ถือว่าไม่ได้แย่ นะครับเวลาต้องเจอเกม หนักๆก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้งานได้นะครับ วันนี้ในเรื่องของตัวผู้เล่นครับตำแหน่งเซนเตอร์ของเลสเตอร์ยังเป็นวอลฟาสคู่กับยานิกเวสเตอร์การ์ด นะครับเจมส์จัสตินฟูลแบ็กขวาครับซ้ายเป็นริคาโดเปเรรา นะครับส่วนตัวรุกครับมีคีแรนเดียคีแนนเดียบรีฮอลนะครับวินฟริดอินดิดี้แล้วก็แฮร์รี่วินส์นะครับตัวรุกสามตัว นะครับสเตฟานมาวินดีดี้ครับแพชชั่นดาก้านะครับแล้วก็ มีอับดูฟาตาวูนะตัวนี้ก็ตัวเก่งเหมือนกันนะครับช่วงนี้กองหน้าฟอร์มกำลังดีนะแพชชั่นดาก้าฟาตาวูแล้วก็มาวินดีดี้ นะครับฟอร์มกำลังดีจริงๆครับช่วงนี้ก็ยกให้เลสเตอร์ขณะที่ฝั่งของฮิปสวิตทาวน์เนี่ยบางอย่างที่ผมบอกไปว่ามีแค่นาธานบรอดเฮดที่ผลงานกำลังดีแล้วก็เป็นตัวเก่งของเขานะนาธานบรอดเฮดนะครับทางกาบซ้ายนั้นลิฟเดวิสนะครับทางกาบซ้ายนี่เล่นค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ ผ่านยากนะครับเจอริคาโดเปเรรานะครับเดบรีฮอลฟาตาวูอะไรพวกนี้นะครับตัวเร็วๆโอ้โหของเลสเตอร์หวังว่าไม่ต่ำอย่างน้อยก็มีชนะหนึ่งลูก ท่านผู้ชมนะครับคู่แถมวันนี้ก็ให้ฝากไว้ที่ เลสเตอร์ซิตี้ครับ เอ่อ เต็มเวลาเต็มเกมนะครับวันนี้เชียร์ไปที่เลสเตอร์ครับสามคู่คืนนี้ฝากไว้ครับคู่แรก ให้ไปที่ นิวคาสเซิล นะครับชนะขาดครับคู่ที่สองครับให้ไปที่ลิเวอร์พูลชนะขาดนะครับคู่ที่สามไปแอสตันวิลล่า และคู่ที่สี่ครับไปที่เลสเตอร์ซิตี้ เต็มเวลาเต็มเกมนะครับฝากไว้ด้วยวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง YouTube บังบอกบอลด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากคลิปนี้ด้วยใครชอบคู่ไหนก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับคอมเมนต์ พูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ช่อง YouTube บังได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันไปใน อี พี หน้าคลิปหน้าสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ